นี่ไอ้หนู เอ็งแน่ใจหรือว่าไอ้หัวขโมยนั่นจะกลับมาอีกน่ะ
อืม กลับมาสิเราอุตส่าห์เอาผลไม้มาล่อไว้แบบนี้
อืม
มันต้องกลับมาแน่
แล้วถ้าเกิดว่าโอ้ มันไม่ใช่สัตว์ธรรมดาธรรมดาแต่ว่าเป็นสัตว์ประหลาดอสุรกายหรือว่าพูดผีวิญญาณล่ะเอ้ย
อืมเงียบหน่อยนะนะจิดดิดมีเสียงอะไรมาทางนี้นะ
ๆหืม หืมหลบเร็ว
เออดูสิไอ้พวกเนี้ยมันเอาของกินมาเก็บไว้อีกแล้วอ่ะ
เก็บอีกมันก็โดนขโมยอีกนะไอ้พวกโง่เอ้ยหาของกินมาให้เราแท้ๆเลย
จริงด้วยลูกพี่ฉันขอหม่ำตรงนี้เลยได้ปะ
เออ ข้าก็ขอกินให้อิ่มเหมือนกันนะเดี๋ยวที่เหลือเนี่ยค่อยขนไป
วันนี้เสนอตอนพิชิตหัวขโมย
อืม อืม อร่อยเยี่ยมเลยอ่ะ
อืมอ่ะรู้รู้รู้
อืม
พวกหัวขโมยจริงๆด้วยกันกล้วย
อืม ใช่พวกนี้แหละที่ทำให้พวกลิงเข้าใจผิดคิดว่าเราเป็นหัวขโมยอ่ะ
อืม อืม คอยดูเดี๋ยวเสร็จกูแน่ ไอ้พวกหัวขโมยพวกเราล้อมแกไปหมดแล้วยอมมอบตัวบัดเดี๋ยวนี้
เฮ้ยฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่ะอ่ะเออคือฮะ
อุ้ย อุ้ยลูกพี่ไอ้พวกนั้นมันรู้ตัวแล้วเราทำไงดีอะ
อ๋อคือแบบเนี้ยต้องใช้แผนสี่เจ็ดศูนย์สองไอ้น้อง
แล้วมันยังไงเหรอไอ้แผนสี่เจ็ดศูนย์สองที่ว่าน่ะ
แผนสี่เจ็ดศูนย์สองก็คือเพ่นนะสิไว้ไอ้ง้อเฮ้ย
เหรอ เฮ้ ยไปแล้ว
ฮะ
อืม
โอ้ พวกขโมยหนีไปแล้ว
อืม อืม
เรารีบตามไปกันเถอะ
ไม่ต้องห่วงหรอก KhanKluay
อืม
หืม
พวกนั้นน่ะไปได้ไม่ไกลแน่ๆ
อืมใช่ลูกชบาแก้วนี่ฉลาดสุดยอดเลยนะเอาเห็ดเมาใส่ปนไว้ให้พวกมันกินอีกสักแป๊บหนึ่งพอเห็ดออกฤทธิ์ ก็เมากันกลิ้งเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่งดีๆสิมาชนกันทำไมเนี่ย
ฉันก็วิ่งดีแล้วพี่นั่นแหละมาชนฉันเองอ่ะเอ้ยเอ้ย
อืม อืม
เอ้
เฮ้ยแล้วนี่มันอะไรกันเนี่ยทำไมเพื่อนมันโคลงเคลงแบบนี้ฮะ
ย เอ้ย ก็นั่นนะสิ
อ่า
ตาลายไปหมดเลยอ่ะโอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้ว
อ่า เออ เด้อ
ฮะ อืม
พวกมันอยู่นั่นไง
อืมอืม
พวกแกนี่ไม่รอดแล้วมอบตัวซะเถอะโทษหนักจะได้เป็นเบา
เออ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 คือ
เอ้ย เอาไงดีอะลูกพี่
อ๋อใช้แผนสี่เจ็ดศูนย์สามหนีต่อสิ เฮ้ย
อืมถ้าท้าแค่เห็ดเมาจะเอาพวกมันไม่อยู่แล้วล่ะชบาแก้ว
นั่นน่ะสิ แล้วทำยังไงกันดีอะ
ตามไปสิเมาเห็ดแบบเนี้ยคงวิ่งไปไม่ได้สักเท่าไหร่หรอก
อืมไป
เออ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 
เออเออเออ
อุ้ยทางไหนอะ
เอออืม
อุ้ย
อืม
งงอุ้ย
อืมยังไง
เออพี่
อืม
พี่เอายังไงดีอะไปทางไหนต่อดีอะลูกพี่
อืม ปะโถเอ้ยเอ็งมาถามข้าแล้วจะให้ข้าไปถามใครหัดคิดเองบ้างสิสมองมีไหม
ไม่มีอะ
เออ อืม
ลูกพี่พื้นมันโคลงเคลงอย่างที่พี่ว่าจริงๆด้วยอะ
อืมแต่ข้าว่าตอนนี้นะมันโคลงเคลงกว่าเดิมซะอีกเออเออ
เหรอเอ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 อ
อืม
เออ เฮ้ย เออเออเออ
เออเออ อ่าแปลดผีแปลด
ช่วยช่วยช่วยด้วย
ข้าไม่ใช่ผีเปรต ข้าเป็นเทพวานอน
เออฮะ
เทพวานอน
เทพวานอนมีจริงๆด้วยเหรอเนี่ย
ไอ้พวกหัวขโมย พวกแกทำผิดร้ายแรงมาก เพราะฉะนั้น จะต้องโดนลงโทษอย่างสาสม
ฮะจับพวกมันเอาไว้
อย่านะอย่าอย่า
อย่าถ้าสู้นะ มาแน่
กลัวแล้วจ้า
เอ้ย ไม่สู้ก็ได้ยอมแล้วยอมยอมแล้ว เอ้ย
อืม อืม พรุ่งนี้ข้าจะลงโทษพวกมันตามบัญชาของท่านเทพวานอน
เอ้ยหมดเรื่องกันสักทีเห็นไหมพวกข้าไม่ใช่ขโมยสักหน่อย
อืม
ข้าขอโทษที่สงสัยพวกเจ้าพอดีทั้งหลักฐานที่พบกับรอยเท้าขโมย ดันเป็นรอยลูกช้างข้าก็เลยนึกว่าเป็นพวกเจ้าไม่คิดว่าจะเป็นลูกช้างตัวอื่น
หืม
ลูกช้างตัวอื่น หมายความว่าไงเนี่ย
แสดงว่าขโมยนั่นน่ะเป็นช้างเหมือนกับเราเหรอ
ว่าไง KhanKluay อ๋อเดี๋ยวนี้มาอยู่กับฝูงลิงแล้วเหรอฮะ
หืม
ฮะ
มะนอง มะโหนก พวกนายเองเหรอเนี่ย
เออ ใช่ดิ
อืม
อืมที่แท้
เออ
นั่น
พวกเจ้าเป็นพวกเดียวกันแล้วเนี่ย
อ้าว
อ้าว
เป็นเรื่องแล้วไง
นี่